สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพอกับผมนิกรทั้งซองน้องนะจ๊ะอีกแล้วครับ วันนี้ที่พาพี่พาน้องมาต้มไก่แบบบ้านๆครับใส่น้ำปลาร้าน้ำวัตถุดิบเพิ่นก็มีนี่ต้มมีไก่มีเครื่องในไก่นะครับเนาะเครื่องในน้ำไก่น้ำ แล้วก็มี เห็ดนางรม
หลวง
หลวงนะครับเนาะเห็ดนางรมหลวง แล้วก็มี นี่นะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ ต้นหอมผักซี่ นี่ไก่ขาอ่อนน้ำพร้อมเลยขาอ่อนต้นขาอ่อนเด้อครับเด้อต้นขาอ่อน เดี๋ยว พริกบักขัว
ทอด
พริกทอดแล้วก็พริกจินดาแดงสด มีน้ำบักนาว น้ำบักนาว น้ำปลาร้าเด้อครับเด้อน้ำปลาร้า เกลือ แล้วก็ผงชูรสแล้วก็รสดีนะครับเด้อ เดี๋ยวน้ำเดือดก็ตีมาเห็ดกันเลยครับ เอาน้ำเดือดแล้วก็ใส่ เครื่องไปแล้ว เนี่ยมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด หากผักซี่แล้วก็ พวกเกลือพวกผงชูรสพวกรสดีนะครับเดี๋ยวใส่ไปแล้ว
น้องลืมเปิดกล่องจ้ะว่างั้นเอาไก่มาใส่รถจ้ะ ไก่ลงจ้ะ ว่างั้นลืมเปิดกล่องจ้าขอโทษขออภัย ตอนปรุงเครื่องนะจ๊ะ เดี๋ยวมันเดือดจักพักก่อนนะจ๊ะเราจึงค่อยมาใส่ เห็ดกับข่าอ่อนจ้ะ ใส่เห็ดกันเนาะจ้ะมาจ้ะ ข่ามาใส่จ้ะข่าอ่อนเสียดายมันจะใส่หมดอ่ะเนาะสมุนไพร คนเลยจ้ะ พริกทอดไปใส่ที่หลังนะจ๊ะตอนมันสุก บ้านน้องอาจจะใส่มีน้ำเนี่ยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสดเนาะจ้ะเนาะสดกับข้าวเจ้าจ้ะ อันสิมักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะบางบ้านมันก็สิใส่น้ำอ้อเนาะเนาะ แต่บ้านน้องก็สิมีน้ำหน่อยนึงไว้สดกับกินกับข้าวเจ้าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า กินกับเจ้ามันต้องมีน้ำเนาะจ้ะเนาะ ให้มันสุกจักหน่อยดึงค่อยมาเบิ่งตอนมัน ขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้น้องก็ฝากไว้กับต้มหม้อนี่เนาะค่ะ ต้มไก่หม้อนี่เนาะจ้าแบบต้มไก่บ้านๆสูตรบ้านน้องมื้อนี้นิกรเพิ่นอยากกินใส่ปลาร้านำเด้อจ้าเด้อ ค่ะเบิ่งแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแหน่เด้อจ้าขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ